รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อะไรจะทรมานเท่าการอำลา จากคนที่รักรักมากยิ่งกว่าสิ่งไหน เมื่อต้องเลือกเส้นทางชีวิต อย่างที่ฟ้าลิขิตเอาไว้ แม้รับไม่ไหวต้องยอมรับมัน จดจำทุกเรื่องราวที่เราได้ไกล กัน จดจำไว้แสนนานจนกว่าหมดลมหายใจ เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยังเป็นรักแท้แม้ตอนจบไม่เหมือนใจ จากวันนี้ไปจนวันตายเธอเป็นแค่คนเดียวในใจที่จะไม่ลืม เธอคือรักครั้งเดียวในใจ และเป็นแค่คนเดียวในใจที่จะไม่ถูกลืม
ฉันฝากดูแลแม่ผกามาศด้วย คงไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ
การที่คุณผกามาศคิดร้ายกับเจ้าก็เหมือนทำร้ายข้าด้วย และข้าจะไม่มีวันทำให้เจ้าเสียใจ
มีอะไรก็พูดมา
ท่านไม่อยากรู้ว่าไอ้สมอกับอีคุณเท้ามันอยู่ที่ใดหรืออยากให้นางคุณเท้าตายก็ตามใจ
แต่ถ้าเราไม่ไปตามคำแก้วบอกสุดท้ายคุณเท้ากับสมออาจจะตายก็ได้นะเจ้าคะ
คุณผกามาศจะตามไปได้อย่างไรกันมันอันตราย
ไม่ ถ้าท่านขุนไม่ให้ฉันไปด้วยฉันก็ไม่ให้ท่านขุนไป
คุณผกามาศ อย่าทำให้ฉันต้องห่วงหน้าพะวงหลังอย่างนี้เลย ยังไงฉันก็ไม่ให้คุณผกามาศไปด้วยไม่ได้จริงๆ
ที่นางอันดายังตามไปได้ มันมีอะไรวิเศษกว่าฉันนักหรอ มันเองก็เป็นหญิงตามไปก็ไม่ต่างนักหรอก
คุณผกามาศ ทำตามที่นเรนบอกเถิด เจ้าหญิงอันดา หาใช่หญิงธรรมดาไม่ อีกทั้งตอนนี้ นางได้เรียนวิชากับข้าจนเก่งขึ้นมาก สิ่งที่นเรนพูด ก็เพราะเป็นห่วงคุณ คุณโปรดจงเข้าใจความหวังดีของเขาด้วยเถิด
ฉันไปไม่นานหรอก หากช่วยคุณท้าวสำเร็จฉันจะรีบกลับมาที่นี่อย่างแน่นอน ขอให้คุณประกามาศวางใจ
ท่านขุนไม่ต้องมาพูดดีหรอกว่าจะช่วยคุณท้าวได้หรือไม่ ถ้าท่านขุนไปแล้วไม่คิดจะกลับมาที่นี่ก็สุดแล้วแต่ท่านขุน เพราะไม่ว่ายังไงท่านขุนก็เห็นฉันเป็นตัวถ่วงอยู่ดี จะไปประเสริฐเหมือนนางอันดาได้อย่างไรเล่า ไม่ให้ฉันไป เพราะกลัวว่าฉันเป็นตัวถ่วงงั้นหรือ รู้จักฉันน้อยไปเสียแล้ว ไม่มีอาวุธอะไร ที่พอจะใช้ได้ที่ไม่ต้องใช้แรงมากเลยหรือไรกัน ฉันจะไม่ยอมให้ใครตราหน้าได้ ว่าลูกสาวท่านเจ้าพระยาเดชามนตรี เป็นได้แค่ภาระ คอยดูเถอะไอ้สินทู ฉันจะฆ่าแก แก้แค้นให้เจ้าคุณพ่อให้ได้
จะรีบไปไหนกันเล่า
ไอ้สินทู มึงรู้ได้ยังไง ว่าพวกกูอยู่ที่นี่
ก็ไปถามไอ้ผีที่เจ้าเลี้ยงไว้สิ ว่ามากระซิบบอกข้าทำไม
แก้ว
วันนี้จะเป็นวันตายของเจ้า อีนางฉิม
นึกว่าจะฆ่าพวกกูได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือวะไอ้สินทู
เจ้าคิดว่าอาคมเล็กๆน้อยๆของเจ้า จะทำอะไรข้าได้งั้นเลยไอ้สมอ อย่าคิดว่าข้าไม่มีวิธีการจัดการกับเจ้านะไอ้สมอ ต่อให้ฟันแทงไม่เข้า แต่คนอย่างเจ้าข้าก็จัดการได้ไม่ยากหรอก
นึกว่าจะแน่สักแค่ไหนไอ้เงือกอสูร ที่แท้ก็เก่งแต่ปาก <laughs>
นี่สำหรับเจ้าพานางทิพมณีมาเป็นเมียท่านเจ้าพญา ข้าจะรอดูให้เจ้าขาดอากาศหายใจตายไปต่อหน้าต่อตาข้า
นอกจากฉันจะบอกว่าพวกมันอยู่ที่ใด ฉันจะบอกวิธีเอาชนะพวกมันด้วย
ข้าไม่ได้ไร้ฝีมือขนาดนั้น บอกที่อยู่ของพวกมันมาก็พอ
พวกมันเป็นศิษย์สำนักเดียวกัน หากท่านไปตามที่ฉันบอก มันก็ไม่แคล้วที่พวกมันจะใช้อาคมทำร้ายท่านได้
เจ้าพูดอย่างนี้ แสดงว่าเจ้ารู้วิธีแก้อาคมมันงั้นหรือ
หากมันสองคนร่ายมนต์พร้อมกันเมื่อไหร่ ให้ท่านหาทางใช้เลือดตัวเองล้างอาคมของพวกมันเสีย เท่านี้ อาคมของพวกมันก็จะสิ้นฤทธิ์ทำอะไรท่านไม่ได้
เจ้าคงจะแค้นพวกมันมาก ถึงได้เอาความลับของพวกมันมาบอกข้าจนหมดเปลือกอย่างนี้
ขอแค่ท่านฆ่ามันได้ก็พอ ฉันก็ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้อีก
มันรู้ได้ยังไง ว่าต้องใช้เลือดล้างคาถา
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันคุณท้าว หรือว่า
พวกเจ้ามันโง่สิ้นดี จะเลี้ยงผีไว้รับใช้ กลับถูกทรยศ ไม่ว่าจะอยู่หรือตาย มันก็สันดานเดิมไม่มี ถ้าเจ้าจะแค้น ก็ไปแค้นนางแก้วเถิด ที่มันทำให้เจ้าต้องมาตายด้วยฝีมือของข้าอีนางชิม อันดา ค้นหาที่ตายแล้วครับ
เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจ อะไรจะทรมานเท่าการอำลา จากคนที่รักรักมากยิ่งกว่า